สวัสดีครับ ผมวิทย์ X Speed นะครับ จริงๆ ธุรกิจเนี้ยมันเกิดจาก passion ของผม ผมมีความชอบตั้งแต่เด็กเลย ตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยมีสตังค์บ้านนึงเรียกว่า จนแบบเต็มรูปแบบนะฮะแต่คือชอบไม่รู้ว่าจะหามอไซค์คันหนึ่งมายังไง ผมก็มีห้องนอนเล็กๆ อยู่ห้องหนึ่งก็ไป อ่านหนังสือมอไซค์ก็ตัดรูปมาแปะ แล้วก็มองจินตนาการว่า ดูรูปกระดาษเปล่าๆไปว่าสักวันเราต้องมีรถสักคันหนึ่ง จนมีมาวันหนึ่งอะไรฮะเราก็ได้รถมาคันหนึ่ง เราก็เอามาแต่งเองเลย ตอนนั้นอายุแค่ประมาณ 14-15 เองเอาสีสเปรย์มาพ่นอะไรมาพ่น ก็คือมันมีความสุขเราเริ่มรู้สึกตัวเองแล้วว่า เฮ้ยเราอยากทำ เราอยากแต่งรถก่อนแหละ เราไม่ได้มองถึงว่าวันนั้นมันคือธุรกิจ แล้วเราก็ สานต่อทำสิ่งที่เรารัก จนเป็นธุรกิจขึ้นมา ผมเริ่มต้นทำธุรกิจนี้ด้วยเงิน 50,000 บาท คือไม่มีเงินเลย เราก็เริ่มต้นด้วย 50,000 บาท แต่คิดว่า ตัวผมเนี่ยมันเวลาจะทำอะไรเราอยากทำให้ดีที่สุดนะอย่าง 50,000 บาทแรกที่เรามี ถ้าจะไปทำตกแต่งร้านทำไปปูกระเบื้องก็แทบจะหมดแล้ว เหลือเงินอยู่ก็ไม่กี่หมื่นบาท 2-3 หมื่นบาทก็ลงของนิดนึงก็ทำไปก่อน ว่าเริ่มต้นจาก SME เล็กๆ ตอนนั้นผมอายุ 18 ผมทำร้านมอเตอร์ไซค์เล็กๆ รับตกแต่งทั่วไป สุดท้ายแล้วก็ มาทำได้ปีกว่าๆ ธุรกิจก็มีปัญหาด้วยความเยาว์วัยและเงินทุนที่เราไม่มี ผมมาเริ่มอีกทีเมื่อ ตอนอายุ 25 ก็กลับมาทำอีกครั้ง พอกลับมาทำอีกครั้งเนี่ยตัว X Speed เองเนี่ย เราเริ่มจากการทำแบรนด์ขายท่อก่อน นะครับ แบรนด์ท่อเนี่ย เราทำส่งออก ในสมัยนั้นเนี่ยจะเป็นตลาดที่ใหญ่ก็คือพวกตลาดทางฟิลิปปินส์อินโด เรามองว่าเรามีไอเดียเนี่ยเราจะทำรถแต่งออกมาดีกว่า เราก็เริ่มจากการแต่งรถส่งเข้าประกวด เพื่อ research หาดูตลาดว่า ลูกค้าอยากได้ product ชิ้นไหนในส่วนในตัวของรถ เราก็ลองทำดู พอทำออกมาปุ๊บ ก็มีแบบดูกระแสตอบรับว่าลูกค้าชอบแบบไหน ลูกค้าก็ติดต่อมาอยากได้ตัวนั้นตัวนี้เราก็เริ่มเกิดไอเดียแล้ว เริ่มอยากทำจากโรงงานเราก็เปลี่ยนมาเป็นร้านค้า เพื่อจะทำร้านแต่งรถขึ้นมานะฮะ ตอนนั้นรู้สึกจะปี 2548 ทำแรกๆก็ ธุรกิจทุกธุรกิจมันก็มีปัญหา ก็ต้องเจอกันไปผ่านไปปี2ปี ก็แย่อีกก็ เจอภาวะน้ำท่วมนะที่ทราบกันดีเมื่อปี 49 ธุรกิจก็มีปัญหาปุ๊บ เราก็เปลี่ยนแนวทางเข้าไปอีกปรับเข้าไปอีก จากการ ขายอะไหล่ตกแต่งจนเป็นร้านแต่ง นะฮะเราก็เปลี่ยน ผันตัวเองมาเป็น ค้าส่งด้วย ตลาดค้าส่งเนี่ยเราส่งออกทั้งในประเทศและต่างประเทศ ฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างมันอยู่ที่ passion ของเรา เรามีแรงปรารถนาที่จะทำในสิ่งที่เรารัก แต่โจทย์ของเราก็คือ รักแล้วต้องได้เงินถูกไหมฮะมันต้องมีอาชีพผมก็เลยสานต่อเอาสิ่งที่รักมาบวกกับอาชีพ ทำให้เราเนี่ย จะได้ทำงานอย่างมีความสุขทำสิ่งที่เรารักด้วยแต่ก็ต้องมี รายได้ด้วย นั่นคือจุดกำเนิดนั่นเอง อันนี้กล่าวถึงจุดเปลี่ยนของ X Speed ก่อน นะครับมันก็เกิดแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งว่า เราทำการค้ามาจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เราอยากมีร้านแต่ง ที่เป็นตามใจเราแล้ว ว่าผมเองเนี่ยเป็น เหมือนกับเป็น user มาก่อนเป็นนักแต่งรถมาก่อน ก็เลยมีทราบความต้องการดีว่า ลูกค้าต้องการแบบไหนอยากให้ร้านแต่งในฝันของคุณเนี่ยเป็นแบบไหน จังหวะที่ผมอยากจะเปลี่ยนโลกของวงการมอเตอร์ไซค์นิดนึงว่า เราอยากทำเป็นสไตล์ modern trade ขึ้นมา คือเวลาเราไปห้างเนี้ยเราก็เจอ มีห้างนู้นห้างนี้เอ๊ะทำไมวงการมอเตอร์ไซค์มันอยู่ในจุดเล็กๆผมก็อยากจะทำให้มัน ดูดีขึ้นมาแหละแล้วก็ทำตามสิ่งที่เราชอบด้วย ค่อยๆขยายกิจการเรื่อยๆเริ่มจากตอนแรกเขาขายอย่างเดียวเราไม่ขายแล้วเราก็มีการ service ติดตั้ง มีศูนย์บริการ มีอุปกรณ์เข้ามาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตู้อบพ่นสี ที่ครบวงจรนะฮะ ถอดถ่วงยางนะครับเครื่องมือทั้งหมดนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับการดัดแปลงก็เป็นพวก เครื่องกลึง CNC Machine แล้วก็ Milling คือเอาให้แบบว่า คุณขับรถมาคันเดียวเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนไปทั้งคันให้คุณได้เลย คือคอนเซ็ปต์ของเราก็คือ make your bike dream come true ก็คือเราสามารถสร้างรถในฝันของคุณให้เป็นจริง นะครับ พูดถึงกลุ่มเป้าหมาย ผมโชคดีอยู่อย่างผมเป็น user มาก่อน ทุกวันนี้ถึงผมจะเป็นเจ้าของ X SPEED ผมก็ทำตัวเหมือนเป็นลูกค้า เราอยากได้อะไร อยากเพิ่มเติมอะไรในกิจการของเราในธุรกิจของเรา เราก็จะพยายามที่จะหาและดึงมันเข้ามา แล้วตัวเราเองเนี่ยตัวผมเองเนี่ยเราอยู่กับลูกค้าด้วย พูดคุยกับลูกค้าออกทริปกับลูกค้า ลูกค้ามาให้คำปรึกษาเนี่ย ทำให้เราสามารถแยกกลุ่มความต้องการของลูกค้าได้อย่างชัดเจน เราคือ ร้านแต่งรถ สวยงาม เราไม่ได้เน้นความเร็ว นะครับ เรื่องความแรงเรื่องแว้นเนี่ย คือเราไม่ใช่ว่าเราโลกสวย เราเพียงแต่ว่าเราไม่ถนัด เราถนัดแต่ตกแต่งให้มันสวยงาม ใช้คุณภาพเครื่องยนต์เดิม เพื่อการขับขี่ที่สะดวกสบายและปลอดภัยนะครับ อย่างที่บอกเรารู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร ก็มานั่งคุยกันว่า เฮียครับผมอยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้ที่นี่ทำได้หมดจบ ครบวงจรคุณเดินเข้ามาคุณขับรถเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณช้อปปิ้งเลยคุณจะเอาอะไรคุณมี concept แบบไหนมี budget มากน้อยแค่ไหนเรายืนยันว่าเราทำให้หมด ตัวของการตกแต่งรถเนี่ย เรามีสไตล์ของเราเอง ในส่วนหนึ่งเวลาผมคิดจะนำเทรนลูกค้าเนี่ย ในธุรกิจเนี่ยมันแบ่งออกเป็นประมาณถ้า 100% เนี่ย เรานำเทรนอยู่ 30% 70% เนี่ยเราทำตามแบบลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไรเราก็มีหน้าที่บริการก็คือว่าคุณมาอยากแต่งสไตล์ไหน คุณอยากแต่งแบบ แนวแบบ คาเฟ่แนวสปอร์ตแนว naked แนว custom หรือจะเป็น touring ทำได้หมด ที่นี่เราทำได้หมดเพราะว่า เรามีสินค้าที่หลากหลาย คือตราบใดคุณทำในสิ่งที่คุณรักอ่ะผมคิดว่ากำลังใจมันมาเอง แรงบันดาลใจมันมาเองแนวทางมันมาเอง เพียงแต่ว่าเราเก็บเกี่ยวความรู้ความเชี่ยวชาญนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของ โน้ตฮาวต่างๆมาเรื่อยๆ แล้วปรับให้เข้ากับยุคกับทันสมัยที่เป็นอยู่ เท่านั้นเองธุรกิจคุณก็จะพัฒนาไป ปัจจุบันนี้ X Speed มีทั้งหมด 13 สาขา นะครับ ก็ มีปทุมธานีนี่คือสาขาใหญ่นะครับ ก็มี พัทยา อ่างทอง อยุธยา นครสวรรค์ หาดใหญ่ นะครับ แล้วก็ บางปู ระยอง สุรินทร์อะไรพวกนี้ ยังจำไม่ได้หมดเยอะเหมือนกัน เพราะว่าที่เปิดไปแล้วก็ประมาณนี้ ที่เหลือกำลังรอการเปิดอยู่ จริงๆ เราเปิดตัวการขายแฟรนไชส์ไปเมื่อ เดือนมกราต้นปีที่แล้วนี่เอง ก็ได้รับการตอบรับดีอย่างนี้ว่ามันเป็นรูปแบบการขายอะไหล่ตกแต่งที่ทันสมัย แล้วก็ มีการจัดการที่ดี แล้วก็มีความน่าเชื่อถือในเรื่องของแบรนด์ด้วย ลูกค้าเปิดไปตอนนี้หลายเจ้าได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมาก เกินความคาดหมายจากเราด้วยซ้ำไป สิ่งที่เรามี X Speed ได้ทุกวันนี้มันก็มีอยู่หลายปัจจัยนะครับ หนึ่งเลยเนี่ยปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงคือการนำธุรกิจแบบโชห่วยธรรมดามาเปลี่ยนเป็น Modern Trade 2คือเราเน้นย้ำเรื่องความเชี่ยวชาญ ของ X Speed ด้านการแต่งรถ นะครับ เน้นย้ำเรื่องการบริการนะครับ จุดเปลี่ยนแปลงสำคัญเนี่ยอย่างที่บอกคือธุรกิจบ้านเราเนี่ยวงการมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันยังเป็น ธุรกิจเล็กๆที่สังคมยังไม่ได้มอง จริงๆมันเป็นอาชีพหนึ่งซึ่งมีศักยภาพการทำหารายได้ค่อนข้างดี หลังจากเราทำ X Speed Motorland ตรงนี้ผลตอบรับของลูกค้าก็คือดีมาก เนื่องจากลูกค้าแรกๆเข้ามาก็ค่อนข้างเกรงนิดนึงโอ้มันหรูมันใหญ่มันอลังการมันจะแพงไปไหมผมบอกลูกค้าเสมอว่าอย่าไปคิดว่าเองว่าแพงลองเข้ามาดูก่อนสินค้าเนี่ยราคามาตรฐานทั่วไปด้วยซ้ำไปแต่สิ่งที่เราทำเนี่ย เราอยากทำด้วยใจจริงๆคือกำไรเนี่ยคือธุรกิจมันไม่ใช่ว่ามัน เราจะบอกว่าเราไม่มีกำไรเราอยู่ได้ไม่ใช่ผมเองมีกำไรจากการส่งออกเยอะนะครับตัวในตัวประเทศเนี่ยผมอยากทำตามฝันผมมากกว่าคือลูกค้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราได้นิดได้หน่อย โอเคแล้วเราได้อยู่กับลูกค้าได้มีลูกค้าลูกค้าบอกมีน้ำให้กินฟรีมีแอร์เดินเย็นๆมีห้องรับรอง ซึ่งมันเหนือกว่าที่เขาเคยเจอมาเขาก็เลยมองว่าแพงเขาก็เลยไม่กล้าเข้ามาแต่ เราทำมาเรารู้นะครับจนพอลูกค้าเข้ามาปุ๊บปากต่อปากไปบอกเพื่อน อุ้ยนี่ไม่แพงนะบริการก็ดี คือกล้าพูดได้เลยว่าเราเน้นตรงนี้มากแล้วเราได้ลูกค้าจากปากต่อปากจริงๆถึงตัวเราจะอยู่ที่ปทุมธานีนะฮะ ลูกค้ามาจากทั่วประเทศ ครับแล้วเรียกได้ว่า เป็นแหล่งท่องเที่ยวของวงการมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว แม้กระทั่งลูกค้าต่างประเทศเนี่ย ญี่ปุ่นมาเก๊าเกาหลียุโรปอเมริกา มาเมืองไทยถ้าชื่นชอบในมอเตอร์ไซค์เขาจะแวะมาเที่ยวที่นี่ ผมเคยถามลูกค้าญี่ปุ่นว่าทำไม you ถึงเลือก I ทำไม ชอบ X Speed คำตอบที่ได้คือ 1 เขาชอบไอเดียเรา ความคิดที่แตกต่างกันไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ยคิดออกมาแปลกๆแล้วใช้งานได้จริงเน้นความปลอดภัย คือสำคัญเนี่ยทุกธุรกิจผมว่ามันต้องมีดีไซน์ แล้วดีไซน์ต้องแตกต่าง คราวนี้ ออกแบบได้คิดได้ทำยังไงให้ลูกค้าชอบมันก็เป็นโจทย์หลัก ฉะนั้นมันต้องผสมผสานกัน คือถ้า AEC มานี่เรายินดีอยู่แล้วตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำธุรกิจเราเหมือนรอสิ่งนี้อยู่ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปข้างต้นแล้วว่าบ้านเราเนี่ย เป็นผู้นำเทรนเรื่องนี้จริงๆคือแม้กระทั่งประเทศอย่างอินโดนีเซียเนี้ยเป็นประเทศใหญ่ๆซึ่งมียอดขายรถมากกว่าเราทุกวันนี้นะครับไอเดียเรื่องการตกแต่งรถผมยืนยันกำเนิดจากบ้านเราฉะนั้นถ้า AEC เปิดปุ๊บเนี่ย ถ้าเรามีการรองรับที่ดีทั้งด้านบุคลากรทั้งด้านภาษา ทั้งด้าน connection ต่างๆนะครับแล้วก็เว็บไซต์ที่เขาดูสถานที่ที่คอยรองรับเขาเนี่ย เราได้เปรียบแน่นอนถ้า AEC เปิด ทุกๆด้านด้วยซ้ำไปแล้วก็ วงการมอเตอร์ไซค์ผมเชื่อว่ามันจะเติบโตขึ้นเยอะ จริงๆการแต่งรถหรือการทำธุรกิจต่างๆเนี่ย knowledge เนี่ยข้อมูลความรู้เนี่ยสำคัญ นะฮะหลักๆเลยจะทำอะไรแต่งเนี่ย research สำคัญมากต้องรู้ความต้องการลูกค้าพอรู้ความต้องการลูกค้าปุ๊บเราก็ต้องดูเทรนด์ปัจจุบันนะครับโชคดีที่ สมัยนี้อะไรมันง่าย ธุรกิจมันดูง่ายรูปแบบมันดูง่ายอยากรู้อะไรก็ Google เพียงแต่ว่าคุณมีความใฝ่รู้แล้วความมุ่งมั่นที่จะพยายามมันแค่ไหนตัวผมเองผมคิดแค่ว่า ผมคิดง่ายๆคนเราก็เหมือนมือถือมันเหมือนสมาร์ทโฟน ผมก็เหมือนกับเป็น smart life คือคุณอยากเก่งคุณอยากรู้อะไรคุณก็โหลดแอปพลิเคชันเข้ามา ตัวไหนไม่ดีคุณก็ delete ทิ้ง คุณเหนื่อยคุณก็ refresh ใหม่ คุณเพลียคุณก็ชาร์จแบตคุณคิดว่าคุณเป็นมือถือเครื่องหนึ่งแค่นั้นเอง พอถึงเวลาที่คุณจะต้องอัปเกรดคุณจะต้องเปลี่ยนเวอร์ชั่นคุณก็ทำมันธุรกิจก็เหมือนกัน ตราบใดที่คุณอยู่เฉยเหมือนกับโทรศัพท์แบรนด์นึงอ่ะ วันหนึ่งมันอาจจะไม่มีค่าสำหรับเราตอนนี้ก็ได้ ถ้าคุณไม่พัฒนาคุณไม่อัปเกรดคุณไม่ดูสภาวะปัจจุบัน
See the whip transform. One button, seat lean back, got the yellow inside on that. Black Camaro, black Camaro, black Camaro, black Camaro. Me hanging out, got Carmelo on the side, and they black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow.
ตอนนี้จริงๆผมว่าวงการมอเตอร์ไซค์มันเริ่มเข้ามาถึงจุดเปลี่ยนที่ดี สังคมเริ่มมองเรามุมมองใหม่ๆอย่างที่เราเห็นตามท้องถนนเนี้ยเดี๋ยวนี้เริ่มมีบิ๊กไบค์แล้วเราเริ่มมีรถแต่งสวยงามเพิ่มขึ้นมาแล้ว จริงๆเจตนาของผมที่ทำธุรกิจเองส่วนหนึ่งเลยเนี่ยผมอยากให้สังคมรู้ว่ามันมีพวกเราอยู่ มันไม่ใช่มีเราที่ไปออกเกี้ยวกาดตามท้องถนนแว้นแว้นแว้นจริงๆมันมีกลุ่มหนึ่งนะที่รักการแต่งรถ รักความสวยงามในโลกของสองล้อขี่ทริปออกเล่นเที่ยวทำบุญส่วนตัวผมเองเนี่ยพาลูกค้าทำบุญนะอย่างน้อยปีละ3ครั้งนะครับ ทุกครั้งเนี่ยมียอดบริจาคเกิน 300,000 อยากให้สังคมเปิดใจรับพวกเรานิดนึงว่า คนที่รักมอเตอร์ไซค์เนี่ยแล้วสร้างสรรค์เนี่ย มี ยืนยันฮะ ธุรกิจเราโตมาจุดนี้ เรามีรายได้อยู่ประมาณนะครับ เดือนละ15ล้านบาท จากผมขายของ วันละ80บาท ที่เปิดร้านแรกๆคือนี่เป็นสิ่งยืนยันนะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนถ้าเราไม่ทำให้มันเปลี่ยน คือธุรกิจคุณสามารถเติบโตได้ถ้าคุณมี passion ที่ดีมีความอดทน มีข้อมูลผมคิดว่า คุณต่อสู้ไปกับมันเนี่ย สักวันหนึ่งเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จได้